บักหล้า โต โต ได้ยินเสียงนกบ่ลูก หือ หือ ลมเย็นบ่ลูก หนูได้ยินเสียงนกบ่ครับ หือ นั่น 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 โอ้ย ท่านั่งเพิ่นแต่ละท่าน่ะนะ นั่น โอ้ย ลมเย็นขนาด ตีหางแปะแปะ อารมณ์สบายใจเสริมเสริม โถ โถ นั่น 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 มื้อนี้สบายใจเนาะ บ่พ้อไอ้กระโตกเนาะ บักหล้าเนาะ ไอ้กระโตกบ่มานี่ บักหล้านั่งอย่างสบายใจเด้เนาะ บักหล้าเนาะ โอ้ย กระโตกบ่มากวนบักหล้าเลย บักหล้าออกข้างนอก บักหล้าก็มานั่งเล่น ชมวิวทิวทัศน์ ฟังเสียงนก พุ้นน่ะ มักหลายเสียงนกนี่ พุ้น โอ้ นกอย่างหลายพุ้น เพี้ยนเพิ่น พุ้นน่ะ นั่น จิบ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  เพิ่นว่า เสียงนกเป็นเพื่อนเพิ่น เสียงนกเป็นเพื่อนบักหล้าน้อย หิวข้าวแล้วบอกแม่เด้อ ได้ยินบ่ล่ะ หือ นั่น นั่น โอ้ อารมณ์ดี นอนกระดิกหางสั่นหางดิกดิก มื้อนี้อารมณ์ดีมากเลย นั่น พะวือพะเวหยังน้อบัดเนี่ย ยังบักหล้า อ้าว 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 เข้าไปหาผู้สาวแล้วบัดนี้ ห่วย อุ้ย บัดนี้รวบบักอย่างใหญ่บัดนี้ อดบ่ทนทนบ่ได้แล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบักหล้า ออกมาเด้อบักหล้า อุ้ย เข้าไปเฮ็ดอีหยังบัดเนี่ย หึ ออกมาไล่อยู่บ่บัดเนี่ย หึ โอ้ย เบิ่ง เฮ้อ โอ้ย เอามาเล่นจ๊ะเอ๋กับแม่อะ อาจี จ๊ะเอ๋ โอ้ย เบิ่งเพิ่นเล่นเดี๋ยว เพิ่นเข้าไปเฮียนเขา ไปเฝ้าผู้สาว นัดผู้สาวไว้ ผู้สาวบ่ออกมา อุ้ย ผู้สาวว่า อย่าเข้ามาเด้อ เดี๋ยวสิออกไปหาดอก ให้เจ้านายเผลอก่อน เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่บักหล้า บักหล้า มาแอบกำแพงข้างนอกก็บ่คัก เข้าไปข้างในอีก ข้างในก็คาอีก โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ ใส่เสื้อหล่อมาหาผู้สาว โธ่ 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 เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย โอ้ย พู้นน่ะ มาลี้อยู่หยังน้อ อยู่ข้างกำแพงลูก หือ ว้าย จั่งซี้ซะบ่บักหล่ามา หือ มาหาผู้สาวเฮ็ดจั่งซี้ซะบ่ลูก หือ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยังมานั่งจอบทางใต้เขาอีกอยู่ ยังจอบส่องทางใต้อีกอยู่ ใต้ประตูอีกอยู่ เอาแค่ได้ส่องเขาแต่ละมื้อ นั่น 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 ส่องเขา โห โห โธ่ จอบผู้สาว โธ่ คิดฮอดเขาหลายละ โธ่ พู้นน่ะ โธ่ โธ่ นั่งนอนเอาอันคางก่ายมือส่องเบิ่งเขา โธ่ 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 พู้นน่ะ นั่งแกว่งหางดิกๆ พู้นน่ะ มาจอบผู้สาว โธ่ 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 แม่นบ่บักหล่า โอ้ พู้นน่ะ โอ้ย โธ่ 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 เอ้า พู้นส่องเบิ่งเขา โอ้ย ผู้ใดน้อ ผู้ใดน้อ หือ หือ บักหล่า